ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 นำจิตอาสาพระราชทานและชุดหมอเดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์นะคะลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบอัคคีภัยในจังหวัดน่านค่ะ พลตรีคณิสรอาสมะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมด้วยพันโทสรารักษ์ชูสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ชุดจิตอาสาพระราชทานชุดแพทย์เคลื่อนที่ใหญ่ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านอสม.ในพื้นที่และหน่วยงานในพื้นที่ค่ะได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและบริการตรวจโรคเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอัคคีภัยซึ่งได้รับความเสียหายจากสาเหตุของการเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรณตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านทั้งยังได้เยี่ยมสร้างขวัญและกำลังใจนะคะให้กับผู้ประสบอัคคีภัยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้ที่พักอาศัยโดยมีการมอบของเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มกันหนาวผักปลอดสารพิษจากโครงการทหารพันธุ์ดีน่านและได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้ให้บริการทางการแพทย์ในเบื้องต้นตรวจอาการบำบัดดูแลสภาวะความเครียดที่เกิดจากการประสบเหตุอัคคีภัยและมอบกล่องยาสามัญประจำบ้านให้กับผู้ประสบเหตุอีกด้วย โดยปฏิบัติภารกิจภายใต้เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกปกป้องประชาในการดูแลประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ